การปล่อยเช่าคอนโดเป็น passive income แล้วจริง ๆ หรือเปล่าคะสำหรับพี่ๆ owner ท่านไหนนะคะ ที่มีความสงสัยแบบนี้เหมือนขวัญนะคะ ให้รีบทัก inbox หรือว่าหยุดดูคลิปวิดีโอนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ น้องขวัญนะคะ เป็นเจ้าของเพจ KF Property ค่ะ น้องขวัญนะคะ เป็นวัยรุ่นคนหนึ่งที่อยากจะเป็นอายุน้อยร้อยล้านเหมือนกันนะคะ อยากจะมาเติบโตในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ ขวัญก็เลยกู้ซื้อคอนโดมาถึง สอง ห้องนะคะ ที่เดอะมูฟบางนา ตอนแรกนะคะ ขวัญคิดว่าจะเอามาปล่อยเช่า แต่พอขวัญดูตามสัญญาแล้วนะคะ ขวัญต้องผ่อนไปถึง สามสิบ ปีเลยค่ะ กว่าที่ทรัพย์นั้นมันจะมาเป็นของขวัญและกว่าที่ขวัญจะเห็นกำไร แต่ขวัญเปลี่ยนใหม่ค่ะ เพราะขวัญมาเห็นนะคะว่าอสังหาผ่อนตรงนะคะ มันกำลังมาแรงมาก ขวัญกู้มาตอนเดือนเมษาปีที่แล้วนะคะ พอเดือนสิงหาคมนะคะ น้องขวัญเคลียร์ห้องอะไรเสร็จสรรพ น้องขวัญสามารถปล่อยทรัพย์นี้ โดยที่มีสัญญาตลอดระยะเวลายาวนานถึง สาม ปี ซึ่งพอขวัญปล่อยคอนโดของขวัญได้นะคะ ขวัญสามารถเห็นกำไรณวันนั้นได้เลยค่ะ ว่าอีก สาม ปีข้างหน้าเนี่ย น้องขวัญจะสามารถทำกำไรได้เท่าไหร่ ทุกคนเชื่อไหมคะ ณ วันนั้นที่ขวัญกู้ออกมาเดือนเมษายนนะคะ ขวัญกู้ออกมายอดประมาณ หนึ่งจุดสี่ ค่ะ แต่เดือนสิงหาคม น้องขวัญสามารถปล่อยขายได้ถึง สองจุดสาม ค่ะ นั่นหมายความว่าอีก สาม ปีข้างหน้า น้องขวัญเห็นแน่ๆว่ากำไรที่จะเกิดกับอสังหาคอนโดห้องนี้ทำกำไรตีคืนมาให้น้องขวัญได้เท่าไหร่ น้องขวัญไม่รู้นะคะว่าสิ่งที่ตัวเองทำมันถูกหรือผิด แต่น้องขวัญรู้แน่ๆว่าวันนี้ค่ะ น้องขวัญไม่มีภาระค่าใช้จ่ายใดๆเลย เพราะผู้ซื้อเขาจะมาเป็นคนผ่อนให้เรา เป็นคนจ่ายค่าส่วนกลางเอง จ่ายค่าน้ำค่าไฟเองทุกอย่างเลยค่ะสำหรับพี่ๆ owner ท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะฝากทรัพย์กับน้องขวัญให้น้องขวัญดูแล สามารถทัก inbox เข้ามา หรือโทรสอบถามมาที่เบอร์ตามด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ